ข่าวด่วน รัฐบาลเปิดศึกกับเด็กนักเรียนมัธยมแล้ว ออกหมายเรียกแล้วที่ราชบุรี หลังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเพิ่งพูดไม่กี่วันก่อนหน้านี้ว่า เป็นไปไม่ได้ที่เด็กนักเรียนมัธยมที่ออกมาเรียกร้องทางการเมือง จะถูกออกหมายเรียกหรือหมายจับ และแล้ววันนี้ก็เกิดขึ้นแล้ว หลังประยุทธ์จันทร์โอชาเพิ่งจะเผยว่าเป็นห่วงเด็กร่วมชุมนุมเหมือนลูกหลาน ย้ำเจ้าหน้าที่ดูแลด้วยความอารุ่มอร่วย และแล้วการออกหมายเรียกเด็กมัธยมของตำรวจ ก็มีขึ้นแล้วที่จังหวัดราชบุรี เรื่องราวดังกล่าวเกิดจากที่ เฟซบุ๊ก ของเยาวชนปลดแอก ได้โพสต์เมื่อ หก ชั่วโมงที่แล้วมีรายละเอียดใจความว่า เวลานี้การออกหมายเรียกได้รุกรามไปยังเยาวชนแล้ว แม้แต่ผู้ที่เป็นนักเรียนมัธยม ราชบุรีขอตีกับเผด็จการ ได้รายงานข่าวว่า จากการชุมนุม แฮชแท็ก ราชบุรีขอตีกับเผด็จการ เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกสาม ที่ผ่านมา ตำรวจได้ออกหมายเรียกไปยังนักเรียนนักศึกษากว่า ห้า คน หนึ่งในนั้นเป็นเด็กนักเรียนอายุ สิบเจ็ด ปี นับเป็นครั้งแรกตั้งแต่การชุมนุมของเยาวชนปลดแอก ที่มีการออกหมายเรียกมายังนักเรียน โดยตั้งข้อหามีทั้งฝ่าฝืนพระราชกำหนดฉุกเฉิน พระราชบัญญัติชุมนุมสาธารณะ ใช้เครื่องเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาต เหตุใดการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธเพื่อเรียกร้องอนาคตที่ดีกว่าของเยาวชน ซึ่งเป็นสิ่งที่รับรองไว้ในรัฐธรรมนูญ ที่เผด็จการคอสอชอเขียนไว้เองในรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ ว่าสามารถกระทำได้ จึงนำมาซึ่งการออกหมายเรียกไปยังเยาวชนในครั้งนี้ หยุดทำให้ประเทศมืดมนไปยิ่งกว่าที่เป็นอยู่ ด้วยการปิดปากเยาวชนไม่ให้ออกมาเรียกร้องอนาคตที่มีแสงสว่าง หากเรายังมีโครงสร้างที่บิดเบี้ยวอย่างรัฐธรรมนูญ หกสิบ หากเรายังมีรัฐบาลที่ไม่เห็นหัวประชาชนเช่นนี้ อนาคตที่มีแสงสว่างของประเทศคงเป็นสิ่งที่เกิดได้ยากยิ่ง นั่นคือข้อความของเยาวชนปลดแอก เราไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับว่าเรื่องราวนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร The Standard ได้อัปเดตโดยมีข้อมูลเพิ่มเติมว่า ในช่วงเวลาเดียวกัน อนุชา บุญพับชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกเปิดเผยว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมชี้แจงที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรระหว่างการพิจารณายติเปิดอภิปรายณห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎรอาคารรัฐสภาว่า ย้ำห่วงใยเด็กนักเรียนและนักศึกษาที่มาชุมนุม เช่นเดียวกับที่รักลูกหลานของตนเอง เพียงแต่เกรงว่าจะเป็นการปลุกระดมคนที่ไม่เข้าใจและกลัวมีคนอยู่ข้างหลังโดยเฉพาะมือที่สามที่จะมาทำให้เหตุการณ์ลุกลามบานปลายได้ ซึ่งไม่อยากให้เกิดขึ้นเหมือนในอดีตที่ผ่านมา ทั้งนี้ยืนยันว่ารัฐบาลไม่เคยเข้าไปยุ่งเกี่ยวที่จะห้ามนักศึกษา แต่เป็นการทำหน้าที่ตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยนายกรัฐมนตรีย้ำให้กระทำด้วยความนิ่มนวลอารมณ์อร่วยที่สุด ดูแลความปลอดภัยให้มากที่สุด ทั้งนี้เชื่อมั่นว่าประชาชนเข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และขอให้รับฟังข้อมูลทั้งสองด้าน ซึ่งนายกรัฐมนตรีพร้อมรับฟังข้อมูลจากทุกฝ่ายเช่นกัน อย่างไรก็ตามขอให้นักเรียนนักศึกษาดำเนินกิจกรรมอยู่ในกรอบ และเป็นไปในแนวทางสันติ ในขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ออกมาพูดในวันที่ดีเบตกับนักเรียนเลว โดย Twitter Apollo Mono Anonymous ได้โพสต์ว่า รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาบอกว่าจะเป็นไปได้ยังไงครับที่นักเรียนจะโดนดำเนินคดีเป็นไปไม่ได้ครับแฮชแท็กประชุมสภา ในโพสต์ของเยาวชนปลดแอกมีคนมาแสดงความคิดเห็นต่างๆมากมายอาทิเช่น สิบเก้า นี้ต้องจัดให้จบเพื่อหยุดทุกอย่างเปลี่ยนประเทศนี้ให้ได้ วันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ถ้าใครพลาดถือว่าพลาดมากนะครับ พลาดที่เป็นผู้หนึ่งในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ดังนั้นท่านต้องไปเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง ไปเป็นส่วนหนึ่งของพลังคนรุ่นใหม่ไปเป็นส่วนหนึ่งเพื่อแสดงตัวตนว่า เราคือคนหนึ่งที่จะร่วมเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ จะได้เล่าให้ลูกให้หลานให้เหลนฟังได้อย่างเต็มภาคภูมิในวันข้างหน้า อีกท่านหนึ่งนะครับคุกคามแม้กระทั่งเยาวชนขนาดเสียงเด็กยังกลัวนะคนเรา เหี้ยยันเงา ตำรวจที่ไหนออกหมายจับเด็กคะตลกมาก กฎหมายประเทศไทย ยิ่งเขายังอยู่ในยูนิฟอร์มคุณยิ่งไม่มีสิทธิ์ทำแบบนั้น นิยามเด็กคืออนาคตของชาติแล้วการที่เด็กออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับอนาคตของตนเองแล้วยังโดนจับนี่มันเผด็จการเชี่ยของเหี้ยเหี้ยยันเงาเลยตั้งแต่คนสั่งข้อหาพระราชกำหนดฉุกเฉินชั่วคราวที่เหมือนชั่วโคตรตลกดีนะคะ อีกท่านหนึ่งบอกว่า ลูกประยุทธ์ไล่ฟ้องประชาชนถูกคุกคามทุกวันเลยค่ะ แบบนี้มันเกินไปไหม ประชาชนจะคิดต่างหรือตั้งคำถามไม่ได้ใช่ไหม แฮชแท็กหยุดคุกคามประชาชน เป็นเอามากทั้งพ่อทั้งลูกตอนนี้ ท่านต่อไปครับ แผนเขาเรียกไปทำให้เป็นเรื่องใหญ่ให้ขึ้นศาล แต่พอเอาจริงๆเอาผิดไม่ได้ก็ต้องปล่อย ประเด็นหลักคือทำให้วีคให้อ่อนแรง ท่านต่อไปครับ ยิ่งจับยิ่งเพิ่มพลังพี่น้องที่อ่านเฟซนี้ช่วยกันออกไปร่วมในวันที่ สิบเก้า นี้ค่ะ จะค้างคืนเตรียมตัวให้พร้อมที่จะไปแสดงพลังของคนรักประชาธิปไตย ว่าเราจะไม่ทนอีกต่อไป อย่าให้เขากดขี่ไปจนตาย ท่านต่อไปครับ จงยึดมั่นเชื่อมั่นแน่วแน่ในข้อเรียกร้องของนิสิตนักศึกษาจะนำพาประชาชนเพื่อความเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง แน่นอนมันต้องมีบทพิสูจน์เจอบททดสอบตามมา จากการใช้อำนาจรัฐกลไกรัฐอยู่แล้ว แต่เจ้าจงกล้าหาญที่จะต้องเผชิญกับปัญหาอุปสรรคต่อไป ไม่กล้าก็ไม่มีวันเปลี่ยน พลังเงียบที่จะยืนเดินเคียงข้างน้องๆนิสิตนักศึกษา เกินฝ่าที่จะนับได้ จงเชื่อมั่นและศรัทธาที่สำคัญคือความกล้า ท่านต่อไปครับ มีกฎหมายคุ้มครองเยาวชนอยู่นะครับ ใครละเมิดต้องรับผิดด้วยครับ ท่านต่อไปครับ กูไม่เห็นนักกฎหมายบ้านเมืองออกมาแสดงความเห็นเลย ในกรณีที่ตำรวจออกหมายเรียกนักเรียนระดับมัธยม ทั้งที่น้องเขาแค่พูดบนเวทีแสดงความคิดเห็นเท่านั้น อีกหน่อยประเทศชาติจะชิบหายแค่ไหนผู้นำกลัวกระทั่งเด็กมัธยม ท่านต่อไปครับ นั่นคือการสะท้อนของเยาวชนอย่างสันติ แต่พอพญาเหี้ยมองเห็นว่าเป็นภัย ประเทศเป็นของทุกคนไม่ใช่ของใครหรือของมันตัวไหน ท่านต่อไปนะครับ เป็นคลิปเป็นคนสุดท้ายในคลิปนี้ คงมาสุดทางแล้วประเทศนี้กับคำว่านายสั่ง และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น เมื่อ รัฐบาลเปิดศึกกับเด็กนักเรียนมัธยมแล้ว ออกหมายเรียกที่ราชบุรี หลังรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาเพิ่งบอกไปไม่กี่วันก่อนหน้านี้ว่าเป็นไปไม่ได้ที่เด็กนักเรียนมัธยม ที่ออกมาเรียกร้องอนาคตของตนเอง จะถูกออกหมายเรียกหมายจับ แต่วันนี้ก็เกิดขึ้นแล้ว หลังประยุทธ์เพิ่งจะเผยว่าเป็นห่วงเด็กที่มาชุมนุม เหมือนลูกเหมือนหลานของตนเอง ย้ำเจ้าหน้าที่ ดูแลด้วยความอารุ่มอร่วย และในที่สุดการออกหมายเรียกเด็กนักเรียนมัธยมก็เกิดขึ้นแล้ว ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง ช่อง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลกการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้ถือเป็นภารกิจที่สำคัญทางประวัติศาสตร์การเมืองไทยยุคใหม่ อันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆสามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละ สามสิบห้า บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ